โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรัก
ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา โรงเรียนวิถีพุทธ หมายถึง โรงเรียนในวิถีแห่งปัญญา ที่พัฒนาอย่างบูรณาการในระบบแห่งไตรสิกขา สู่ความเป็นพุทธ ผู้เข้าถึงธรรม ซึ่งทำให้เป็นอิสระ โดยมีชีวิตที่ดี เจริญงอกงาม มีความสุขจริงแท้ และอยู่ร่วมสังคมอย่างสร้างสรรค์เกื้อกูล สามารถนำโลกไปในวิถีที่ถูกต้อง วิถีแห่งธรรม โรงเรียนวิถีพุทธ เกิดขึ้นในปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นหนึ่งในห้าของโครงการโรงเรียนรูปแบบใหม่ของกระทรวงศึกษาธิการ โครงการโรงเรียนรูปแบบใหม่ ห้า รูปแบบ ได้แก่ โรงเรียนในกำกับของรัฐ โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนสองภาษา โรงเรียนใช้ ไอ ซี ที เพื่อการเรียนรู้ และโครงการนำร่องสรรหา พัฒนา และส่งเสริมผู้มีความสามารถพิเศษด้านต่างๆ การจัดการศึกษาเน้นเนื้อหาวิชาการและเรื่องคุณธรรมจริยธรรม หรือคุณลักษณะที่พึงประสงค์ต่างๆ สอดแทรกและบูรณาการอยู่ในการเรียนเนื้อหาวิชาการ ตามระดับความใส่ใจและการมุ่งเน้นของโรงเรียนเป็นสำคัญ มีหลักการนำหลักธรรมคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนามาใช้อย่างจริงจังในโรงเรียน ก่อเกิดเป็นโครงการโรงเรียนวิถีพุทธในปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และมุ่งมั่นดำเนินการต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน วัตถุประสงค์และเป้าหมาย วัตถุประสงค์โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถกราบพระได้ถูกต้อง สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถทำสมาธิ แผ่เมตตา และกล่าวคำสมาทานศีลได้ สาม เพื่อให้นักเรียนสามารถอาราธนาศีลได้ สี่ เพื่อให้นักเรียนสามารถปฏิบัติตามศีลห้าได้เหมาะสมตามวัย ห้า เพื่อให้ผู้เรียนตระหนักถึงหน้าที่การปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดี และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ หก ครูจัดการเรียนการสอนโดยใช้หลักไตรสิกขา สาม ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นการวางแผน หนึ่ง ประชุมครู คณะกรรมการสถานศึกษา ขั้นพื้นฐาน และนักเรียนกำหนดแนวทางการดำเนินการ สอง ครูผู้รับผิดชอบ จัดทำโครงการเพื่อขอความเห็นชอบและอนุมัติโครงการ ขั้นการปฏิบัติตามแผน หนึ่ง ติดต่อประสานงานพระครูจากวัดเขารัก อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี ในการเป็นวิทยากรให้ความรู้และการปฏิบัติแก่นักเรียน สอง ดำเนินกิจกรรมตามกำหนดเวลาโดยพระครูและคณะครู ขั้นตรวจสอบ กำกับติดตาม ให้ข้อเสนอแนะการดำเนินงานโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ขั้นปรับปรุงดำเนินการ ประเมินโครงการจัดทำรายงานเสนอต่อผู้ที่เกี่ยวข้องกิจกรรมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ สี่ ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนมีสมาธิ สติ กิริยามารยาท ความอ่อนน้อมถ่อมตนที่ดีขึ้น มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามค่าเป้าหมายของโรงเรียน และมีผลการดำเนินโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี ทำให้การดำเนินการจัดการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ผู้ปกครองมีความพึงพอใจจากพฤติกรรมที่ดีขึ้นของบุตรหลาน บุตรหลานสามารถปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดี รู้หน้าที่ ตระหนักถึงการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม กิจกรรมในชุมชนได้รับความร่วมมือจากโรงเรียน นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนด้วยความเต็มใจอย่างสม่ำเสมอ ปัจจัยความสำเร็จ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จของการดำเนินงานตามกิจกรรมของโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนมีที่ตั้งติดต่อกับบริเวณวัด มีแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับโครงการ และได้รับการสนับสนุนจากวัด เช่น พื้นที่ใช้สอย และการก่อสร้างอาคารเรียน รวมถึงผู้เรียนมีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น การเผยแพร่ผลงาน มีการปฏิบัติและเผยแพร่ผลงานตามช่องทางต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง เผยแพร่ผลการดำเนินงาน หรือการดำเนินกิจกรรมให้คณะครูในโรงเรียนทราบทางกลุ่มไลน์ของโรงเรียน สอง รายงานผลการประเมินตนเองประจำปี ให้คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนทราบทางการประชุม สาม เผยแพร่ผลการดำเนินงานหรือการดำเนินกิจกรรมสู่ชุมชน สาธารณชน และสมาชิกกลุ่มทุกคนทางเพจเฟซบุ๊กของโรงเรียน สี่ เผยแพร่ผลการดำเนินงานหรือการดำเนินกิจกรรมทางเว็บไซต์ของโรงเรียน ห้า เผยแพร่ผลการดำเนินงาน หรือการดำเนินกิจกรรมโดยการจัดทำจดหมายข่าว และติดบอร์ดประชาสัมพันธ์ภายในโรงเรียน หก จัดทำแผนพับประชาสัมพันธ์ถึงผู้ปกครองเกี่ยวกับโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ เจ็ด การพัฒนาต่อยอด ปัจจุบันโรงเรียนวัดเขารักกำลังดำเนินการศึกษาและพัฒนาเอกลักษณ์ของโรงเรียนวิถีพุทธตามแนวทางการดำเนินการ ยี่สิบเก้า ประการ สู่ความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ซึ่งช่วยให้โรงเรียนมีแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น และยังเป็นแนวทางที่จะต่อยอดพัฒนาตนเองไปสู่ความเป็นอัตลักษณ์ ยี่สิบเก้า ประการ ของความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ และเพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาให้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธที่สมบูรณ์แบบ และพัฒนาในระดับที่สูงขึ้นต่อไป จึงได้ดำเนินการประเมินความเป็นไปได้ในแต่ละด้าน ตามแนวทางการดำเนินการ ยี่สิบเก้า ประการ สู่ความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ